ซกเล็กลอยเลือดปลายตับหวานชิ้นใหญ่ๆ แถมอรรถรสดีแท้หวานๆเป็นทีเด็ดที่หลายคนมาลาบโคไทยเป็นต้องสั่ง ก่อนอื่นเราจะหั่นเนื้อซอยจุชิ้นใหญ่คัดพิเศษ แล้วตามด้วยคันไทนาตุ๋นเปื่อยวัวบ้าน แล้วจากนั้นเราใช้ปลายตับหวานที่คัดพิเศษเป็นอย่างดี แล้วนำลงหม้อแล้วปรุงรสด้วยเกลือ แล้วตามด้วยผงชูรส แต่วันนี้จะไม่มีเพี้ยพุง เพราะเมนูนี้จะเน้นความนัวของเลือดวัวแบบสดๆ แถมเป็นเมนูยอดฮิตของชาวอีสานในอากาศหน้าหนาวนี้ เพราะให้พลังงานสู้กับอากาศหนาวเป็นอย่างดี แถมยังมีความหวานจากดีวัวแท้ๆ ที่ใครหลายคนรู้อรรถรสเมนูนี้ว่าเวลากินอร่อยลงตัวมีแฮงขนาดไหน จากนั้นตามด้วยหอมตะไคร้พริก และมีหอมแขกเพิ่มความหวาน แล้วคนทุกอย่างให้ทั่วแล้วมารวมกันแล้วจะกลายเป็นซกเล็กเลือดวัวแบบฉ่ำๆที่อุดมไปด้วยชิ้นเนื้อตับแบบชิ้นใหญ่ แถมยังได้รับอรรถรสเลือดวัวนัวแท้ๆแบบสดๆ และที่ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วหัวหอมโรยหน้า บอกเลยเมนูนี้เน้นตับชิ้นใหญ่ๆ รอยเลือดนะครับ
อืม มาตามพี่มาตาม
มาจากไหนครับ
มาจากสกลนครพี่
นี่ตามมาเนาะ
ใช่ครับตามมาตามมา
โอ้เป็นไงบ้างรอยเลือดเรา
ของแซ่บเลยของแซ่บ